สวัสดีค่ะลูกเพจตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ บริษัท ของสารวัตรซัวนะคะที่ทางสอบสวนกลางเองได้มาบุกค้นบ้านพักแล้วก็บริษัทของสารวัตรซัวนะคะในการพัวพันพนันออนไลน์ค่ะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าบริษัทในเครือเป็นต่อกรุ๊ปนะคะซึ่งทางสอบสวนกลางเองก็ได้อายัดทรัพย์สินรวมถึงโฉนดที่ดินสมุดบัญชีธนาคารรถหรูและก็ได้ตรวจสอบที่มาที่ไปของ ในเรื่องของสารวัตรซัวนะคะ ซึ่งวันนี้เองทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มาบุกค้น ที่บริเวณ บริษัทนะคะในเครือเป็นต่อกรุ๊ปแห่งนี้ อยู่ที่บริเวณ รามอินทราค่ะลูกเพจ ซึ่งในส่วนของสารวัตรซัวเองเนี่ยเป็นอดีตสวฝ่ายโยธาธิการสองนะคะกองโยธาธิการสำนักงานส่งบำรุงกำลังนะคะที่มีส่วนพัวพันกับเว็บไซต์พนันออนไลน์นะคะ วันนี้เองทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลางก็ได้มาตรวจสอบที่นี่แล้วก็บุกเข้ามาค้นนะคะใน พื้นที่ของบริษัทในเครือเป็นต่อกรุ๊ปค่ะ ในการบุกค้นในครั้งนี้นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็มุ่งเน้นไปที่กลุ่มบริษัทที่เป็นนอมินีนะคะแล้วก็เป็นบ้านพัก ของบุคคลต่างๆที่เชื่อมโยงกับทางสารวัตรซัวเองโดยเป้าหมายเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านของสารวัตรซัวซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ได้มีการเข้ามาค้นที่นี่บ้านของสารวัตรซัวนะคะก็เป็นสถานที่ตั้งของบริษัทต่างๆในเครือเป็นต่อกรุ๊ป ซึ่งส่วนใหญ่ก็อยู่ในในพื้นที่ของรามอินทราตรงบริเวณนี้นะคะที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ได้มาบุกค้นค่ะ ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็กำลังเข้าไปตรวจสอบภายในบริษัทนะคะซึ่งซึ่งในวันนี้เอง บริษัทก็ยังคงเปิดการเปิดทำงานอยู่เป็นปกตินะคะก็ยังมีคนเข้าออกอยู่โดยตลอดนะคะซึ่งเป็นพนักงานซึ่งคาดว่าจะเป็นพนักงานของบริษัทที่นี่เลยค่ะ ที่เข้าออกด้วยกัน ซึ่งเดี๋ยวคาดว่าในช่วงบ่ายนะคะก็จะมีการ มา เข้ามาแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งในส่วนของคดีตรงนี้นะคะ ก็การบุกค้นบ้านสารวัตรซัวเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ได้มีการยึด ทรัพย์สินต่างๆทั้งสมุดบัญชีธนาคารนาฬิกาหรูรวมถึงตุ๊กตา แคร์แบร์นะคะแล้วก็ แบร์บริกนะคะ ซึ่งเป็นของสะสมที่มีราคาค่ะ ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังคงทำงานอยู่ข้างในนะคะลูกเพจกำลังตรวจสอบทรัพย์สินต่างๆที่อยู่ภายในบริษัทในเครือเป็นต่อกรุ๊ปรวมถึงในบริเวณบ้านของสารวัตรซัวเองนะคะ ซึ่งอยู่ในบริเวณของถนนรามอินทราซอยห้าแห่งนี้นะคะ ซึ่งในวันในช่วงบ่ายของวันนี้ค่ะทางตำรวจสอบสวนกลางเองก็จะมีการจัดงานแถลงข่าว ในส่วนของการบุกเข้ามาค้นบ้านในวันนี้ด้วยนะคะ ซึ่งในส่วนของสารวัตรซัวเองเนี่ยทางนายชูวิทย์นะคะก็ได้ออกมาแฉ ว่ามีการเกี่ยวข้องกับทางพนันออนไลน์นะคะหลังจากที่มีการ ทลายเครือข่ายของเว็บพนันมาเก๊าแปดแปดแปดนะคะ ซึ่งทางนายชูวิทย์เองเนี่ยก็บอกมาออกมาเปิดโปงค่ะว่านอกจากเว็บมาเก๊าแปดแปดแปดแล้ว ก็ยังมีเว็บพนันที่เป็น เว็บที่มี size big กว่ามาเก๊าแปดแปดแปดนะคะที่เปิดกันแบบชัดเจนเลยแล้วก็มีคน แถมว่าแถมยังมีเจ้าของนะคะเป็นนายตำรวจระดับ พันตำรวจโทนะคะที่ระบุว่ามีความร่ำรวยแล้วก็ วันๆเนี่ยก็ไม่ได้มีการทำงานแล้วก็ประกอบ มีการดูแลเรื่องของเว็บพนันนะคะซึ่งอันนี้คือข้อมูลที่นายชูวิทย์เนี่ยออกมาแฉ หลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ได้สั่งการนะคะว่าให้พันตำรวจโทคนนี้เนี่ยออกจากราชการไว้ก่อนเนื่องจากว่าในขณะนั้นเนี่ยก็บอกมีการขาดราชการเกินสิบห้าวันนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ตรวจสอบ รายละเอียดว่ามีการเกี่ยวข้องกับเว็บพนันหรือไม่ ซึ่งเมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์เนี่ยที่ผ่านมาเองทางนายชูวิทย์ก็ได้ออกมาแฉค่ะเว็บว่าเว็บพนันไซส์ L ที่พูดถึงเนี่ย ก็คือเกี่ยวข้องกับสารวัตรซัวที่ เป็นเจ้าของแห่งเป็นต่อกรุ๊ปนะคะ ส่วนจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการมาตรวจสอบค่ะว่ามีว่ามีการเกี่ยวข้องกันหรือไม่ก็มีการออกมาแถลงข่าว อยู่ประมาณสองครั้งนะคะถึงเรื่องนี้ว่าแบบมีการตรวจสอบแล้วก็มีการ ตรวจดูว่ามีเส้นสายตรงบริเวณไหนบ้างนะคะ ก็มีการตรวจสอบคนที่เกี่ยวข้องรวมถึงบัญชีต่างๆว่ามีการเชื่อมโยงกันหรือไม่ค่ะ หลังจากที่นายชูวิทย์ออกมาแฉเรื่องนี้เองเนี่ยทางด้านสารวัตรซัวเองก็มีการเคลื่อนไหวค่ะ มีการโพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวมีการเช็คอินอยู่ที่ประเทศตุรกีนะคะ ตอนนี้รถของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้ามาในพื้นที่ตรงนี้นะคะซึ่งเป็นกองปราบปรามค่ะลูกเพจ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองปราบปรามนะคะที่เข้ามา ก็เดี๋ยวเรามารอติดตามพร้อมกันค่ะแล้วก็ในช่วงบ่ายของวันนี้เองก็จะมีการแถลงข่าวในส่วนของประเด็นนี้นะคะ ซึ่งคาดว่าคนที่จะออกมาแถลงข่าวในประเด็นนี้น่าจะเป็นในส่วนของ สอบสวนกลางนะคะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็กำลังค้นบ้านหลังนี้อยู่นะคะรวมถึงบริษัทด้วย ก็มีการพูดคุยกันอยู่บริเวณโต๊ะตรงหน้าบริษัทตรงนี้นะคะ ก็คงต้องรอดูพร้อมกันค่ะลูกเพจว่าการบุกค้นของเจ้าหน้าที่ตำรวจวันนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้ก็ยังคงบุกค้นอยู่ค่ะ ก็ยังคงค้นอยู่ภายในบ้านแล้วก็บริษัทนะคะ เอ่อบริษัทเนี่ยอยู่ตรงบริเวณรามอินทรานะคะที่รามอินทรา ซอยห้าค่ะลูกเพจ ซึ่งวันนี้เองทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลางเองก็ได้มาบุกค้นนะคะที่บ้านพักรวมถึงสถานที่ตั้งของบริษัทต่างๆในเครือเป็นต่อกรุ๊ปนะคะ ซึ่งก็อยู่ในบริเวณของถนนรามอินทราแห่งนี้ เพื่อที่จะสืบค้นหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมค่ะโดยเฉพาะเอกสารการทำธุรกรรมเส้นทางทางการเงินนะคะรวมถึงหลักฐานต่างๆที่มีการ โยกย้ายถ่ายเททรัพย์สินค่ะ เราไม่สามารถแพลนให้ลูกเพจเห็นภายในบริษัทของเขาได้นะคะ ตอนนี้ทางพี่ๆสื่อมวลชนเองก็มารอ ดูการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะอยู่ที่บริเวณหน้าบริษัทของเป็นต่อกรุ๊ปค่ะ ซึ่งบริเวณนี้ก็ยังคงมีพี่ๆสื่อมวลชนนะคะมาเฝ้ารอการติดตามการทำการบุกค้นของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ในส่วนของสารวัตรซัวเองเนี่ยเป็นการเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริหารบริษัทในเครือเป็นต่อกรุ๊ปนะคะซึ่งมีมากถึงหกแห่งค่ะ มี สี่บริษัทที่ยังคงดำเนินการอยู่นะคะ แบ่ง คือเป็นต่อเอสเตนจำกัดแล้วก็เป็นต่อ Exchange จำกัดบริษัทเป็นต่อ Exchange สองแล้วก็บริษัท พี ที จี Software จำกัดส่วนอีกสองแห่งนะคะตอนนี้ก็ได้ได้แจ้งว่าเลิกกิจการไปแล้วได้แก่บริษัท พี ที Software by เป็นต่อกรุ๊ปจำกัดและบริษัทเป็นต่อ Transport by by เป็นต่อกรุ๊ปจำกัดนะคะ ที่บริเวณบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นค่ะมีมีรถหรูแล้วก็ อยู่จอดอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการแสดง ตัวขอทำการตรวจค้นค่ะภายในบ้านหรูหลังนี้เนี่ยก็พบว่าพบตุ๊กตาแคร์แบร์นะคะรวมถึงตุ๊กตาแบร์บิกที่มีที่เป็นของสะสมที่ค่อนข้างที่จะมีราคานะคะ ภายในห้องนอนก็ยังมีพบตู้เซฟหนึ่งตู้ค่ะมีนาฬิกาหรูและสมุดบัญชีธนาคารจำนวนมาก ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ได้มีการอายัดทรัพย์สินในส่วนของโฉนดที่ดินสมุดบัญชีธนาคารและรถหรูเอาไว้ก่อนนะคะแล้วก็จะมีการเอามาตรวจสอบให้ชัดเจนว่ามีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรค่ะ เกี่ยวว่าแล้วก็สุดท้ายก็คือจะดูว่ารถรวมถึงทรัพย์สินต่างๆที่มีเนี่ยเกี่ยวข้องกับ ขบวนการผิดกฎหมายหรือไม่นะคะ โอเคค่ะลูกเพจเดี๋ยวถ้าที่นี่มีอะไรเคลื่อนไหวเพิ่มเติมเราจะขึ้นไลฟ์ให้ลูกเพจได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณลูกเพจที่ติดตามตลอดไลฟ์ค่ะขอบคุณค่ะ